สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ เช้าวันที่ สิบสาม นะคะ รอบสายนะ เหมือนที่หนูแจ้งไปนะคะ ว่าเดี๋ยวมีรายการพระเลี่ยมทองนะคะ ก็ให้ชมหน้าพระคร่าวๆก่อนนะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ เรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่นะ นี่สวัสดีนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันสงกรานต์นะคะ รายการแรกนะคะก็พระนะคะอย่างที่หนูแจ้งนะ มีบางองค์มีห่วงแล้วก็ไม่มีห่วงนะคะพี่นะ ใครต้องการซื้อห่วงเพิ่มก็แจ้งมานะคะ ต้องการซื้อห่วงเพิ่มนะ นี่รายการแรกนะคะ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้ไม่มีห่วงนะ เนื้อเงินลงยานะคะ พี่นะหน้าพระเป็นเนื้อเงินลงยา กรอบเลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะ ทองจริงๆขึ้นไปประมาณสี่ น่าจะสี่หมื่นกว่าหรือห้าหมื่นนะคะ ห้าหมื่นกว่านะ หนูไม่ได้ดูนะคะ แต่ทราบอยู่แล้วว่าประมาณนี้นะคะ สี่ สี่หมื่นนี่ก็สี่หมื่นเก้ากว่าๆนะคะพี่นะ น่าจะห้าหมื่นกว่านะ ไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้ดู สองสามวันนี้ไม่ได้ดูราคาทอง แต่เรายังขายราคาเดิมนะคะ ใครซื้อไปช่วงนี้นะ โคตรโชคดีนะคะพี่นะ ไม่ได้ขึ้นตามราคาทองนะคะนี่ นี่องค์ที่สองนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ใครนะคะที่มีลูกสาวนะคะ หรือว่าเด็กผู้หญิงนะ แขวนนะคะ เล็กๆแบบนี้นะ สวยงามนะคะพี่ ซื้อห่วงได้นะคะ มีห่วงขายแยกต่างหากนะคะ อ่า นี่เนื้อเงินลงยานะคะ ถัดมานะคะ เป็นปกนะคะ ปกหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปกหลวงปู่โต๊ะ นี่นะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยกซุ้มนะ เตรียมกรอบยกซุ้ม น่าจะทุกใบนะคะ ที่หนูเห็นนะ คร่าวๆนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระนะคะ สวยงามชัดเจนนะพี่นะ นี่ จะเป็นเนื้อเงินนะคะ นี่องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองนะ มีสององค์นะคะ วันนี้คงมีใครออกไปเล่นน้ำกันบ้างแล้วนะคะ หนูว่านะ เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ อย่างที่บอกนะ รถเยอะนะคะ ช่วงนี้นะ อยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระไพลีพินาศนะคะ พระไพลีพินาศนะ ห่วงนี้ก็เป็นทองคำนะคะ พี่นะ แต่เจ้าของเก่าเขาพัน เอ่อ ลักษณะเป็นเชือกหรือได้นะคะ ทองคำแท้นะคะ ทองคำแท้หมดเลยนะคะ พระไพลีพินาศนะคะ นี่ หน้ากากเงินลงยานะคะ รายการนี้นะ วันนี้พระมีหลากหลายรายการมากนะคะ แล้วก็ใครที่รอเป็น เอ่อ เป็นงานนะคะ มีนะคะ มีนะ พระเลี่ยมทอง เป็นงานงานนะคะ แล้วก็มีกรอบนะคะ กรอบเลี่ยมทองคำ อันนี้พระน่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่พระเก่าๆ เดี๋ยวน้องให้ดูหน้าพระนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะ เลี่ยมกรอบทองคำยกซุ้มนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ นี่โอ้อันนี้น่าจะเป็นโสธรนะคะ พระโสธร อุ้ยสวยมากเลยนะ รายการนี้หลวงพ่อโสธรนะคะ องค์ไม่ใหญ่นะคะ พี่เอาอย่างนี้ เดี๋ยวน้องเทียบขนาด เอ่อ เอาหลวงพ่อฉุยนะ อ่า นี่หลวงพ่อฉุย นี่เราจะได้เห็นภาพนะคะ เราจะได้เห็นภาพนะ อุ้ยอันนี้ผู้หญิงแขวนนะ หรือว่าเด็กนะพี่นะ สวยงามนะคะ นี่ใครจะซื้อให้ลูกสาวนะคะ หรือว่าให้แฟนนะคะพี่นะ อันนี้น่า น่า น่า น่าซื้อนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมนะคะ เช่นเดียวกัน แต่รายการนี้นะคะ ไม่ได้ลงยานะคะ พี่นะ ไม่มีห่วงนะจ๊ะ ใครซื้อห่วงได้นะคะ พี่นะ ขอซื้อห่วงก็ขายนะคะ นี่ยกซุ้มนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปากน้ำนะคะ นี่รายการพระเลี่ยมทองคำแท้นะคะ โอ้หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่จ๋า ใครชอบนะคะ ก็ทักมาหาน้องนะ หรือโทรเข้ามานะคะ สอบถามราคาได้นะคะ ราคาเบาๆบางๆนะ ส่วนสภาวะเศรษฐกิจมากไหมคะ อย่างที่น้องบอกนะ พระเหมามานะคะ พี่นะ เหมามา นี่ ถัดมานะคะ เป็นพระ เอ่อ เดี๋ยวหนูขอดูนะ ไม่แน่ใจเลยรายการนี้นะคะ เอาเป็นว่าหนูใส่ไม่ทราบที่นะคะ พี่นะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตอ่านตามตัวหนังสือนิดนึงนะคะ ตอนแรกหนูดูไกลๆหนูคิดว่าเป็นอาจารย์ฟั่นนะ หนูก็เลยไม่ได้อ่านข้อมูลไว้นะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ พระสมเด็จพระพุทธ ทะโทสา โอ้โห อ่านในมือไม่ออกเลยนะพี่ ขอประทานอภัย หนูใส่ไม่ทราบที่ดีกว่า พี่ๆบางท่านอาจจะทราบนะคะ ขอประทานอภัยจริงๆ นี่นะ พระเลี่ยมทองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าลูกค้าแบบขอดูรูปนะ หนูจะถ่ายแบบหลายรูปหน่อย เพราะว่าต้องหลบมุมกล้องนะ เอาจริงๆ แต่อย่างเงี้ยเราพยายามให้พี่ๆเห็นทุกมุมนะคะ นี่ยันอักขระนะคะ ชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีนะ อ่า สักครู่นะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมมากกว่านะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะ ไม่ใช่หลวงพ่ออีนะคะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยม ลงยานะคะ รายการนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยม เนื้อเงินลงยานะคะ นี่ เสมาข้างยันสวยงามชัดเจนนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยม รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดนะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นจุดไข่ปลานะคะ ตีดนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่นะ หนูไม่ไหวจริงๆเลยวันนี้ รู้สึกปวดท้องแบบบีบเป็นระยะระยะอย่างที่บอกนะคะ เมื่อเช้านะ ที่พี่เห็นนั่นคือปวดท้องจริงๆนะนี่ ตอนนี้รู้สึกปวดเยอะแล้ว สงสัยอาจจะหนักๆคงต้องไปฉีดยานะคะพี่นะ ใกล้สงกรานต์เดี๋ยวกินอะไรเขาไม่ได้เลยทีนี้ รายการถัดมานะคะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่จีนนะคะ หลวงปู่จีนแข้งหมอนนะ รายการนี้มีห่วงมาด้วยนะจ๊ะ มีห่วงมาด้วยสำหรับรายการพระหลวงปู่จีนนะคะ วันนี้หนูอาจจะกินอะไรไม่ตรงเวลานะ แล้ว อาจจะกินมะม่วงกวนเข้าไปหรือเปล่า จะเป็นวิตามินซีเยอะนะคะ ก็เลยปวดท้องนะ อันนี้ปิดตานะคะ หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตนะ นี่เนื้อผงคุกลักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ ใครสนใจนะคะ โทรมาสอบถามราคาได้นะจ๊ะ ราคาเบาๆบางๆนะคะ พี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่นะ หลวงพ่อเงิน ขอดูพิมพ์สักนิดนะหนึ่งนะคะ อืม เอาให้ดูลวดลายจีวรก่อนนะคะ ลวดลายจีวร อีกหนึ่งรายการที่น่าซื้อน่าเก็บนะพี่นะ หลวงพ่อเงินเอาจริงๆ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นิยม น่าจะเป็นพิมพ์นิยม เอ นะคะพี่นะ นี่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่ มีรอยจานด้วยนะคะ หน้าพระคมๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่นะ รายการนี้ไม่มีห่วงนะจ๊ะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ใครซื้อพระนะคะ แล้วขอซื้อห่วงนะได้นะคะ มีห่วงอยู่นะคะพี่นะ หรือพี่จะไปซื้อที่ร้านทองก็ได้นะ แต่ต้องบอกว่าแพงมากนะคะ ตอนนี้ นี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะ นี่ โซนนี้นะคะ ไม่ ไม่ใช่แกล้งว่านะพี่นะ ไม่ได้ว่าว่าคุยนะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ พระสมเด็จ อ่า ไม่ใช่พระสมเด็จนะ พระเลี่ยมทองคำเนี่ย ทางเรานะ ได้มาเยอะมากนะคะ ได้มาเยอะกว่า กว่า กว่าปกติอะนะคะ พวกหนูหาซื้อหาเหมานะพี่นะ บอกเลยว่า กว้านซื้อ เออ ใช้คำพูดนี้ดีกว่า พระเลี่ยมทองนะ วันยิ่งรอบนี้ได้มาเยอะมากนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะ เผื่อใครที่รอนะ รายการที่ชอบนะ พี่รอนะ มีนะคะ รายการถัดมา นี่เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เหรียญหลวงพ่อเพชร เตะมาข้างนะคะ นี่ รายการนี้ไม่มีห่วงนะจ๊ะ เกาะพะงันนะคะ พระสายใต้นะคะ พี่นะ หลวงพ่อเพชร ยันอักขระนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะพี่นะ หลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะคะ สองสี่หกเก้านะคะ นี่เนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินลงยา มีห่วงด้วยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ ใครอยากได้ห่วงไม่ต้องกลัวนะคะ พี่นะ หนูถอดขายได้นะคะ อย่างที่หนูบอกนะ พี่เพิ่มมาได้เลยนะคะ เพิ่มมาได้เลย นี่หลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ หน้าพระเป็นเนื้อเงินลงยานะ นี่เฉพาะคนที่เขาชอบจริงๆนะ หลวงพ่อขาวเนี่ยจริงๆ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ คล้ายนางพญานะพี่นะ แต่หนูใส่ไม่ทราบพี่ดีกว่า นี่นะ นี่ ดูนะ ความเก่านะ อาจจะตาลายเล็กน้อยนะคะ เมื่อกี้มือเดียวนะคะพี่นะ นี่ ผิวสวยนะคะ เนื้อออกคล้ายแบบซุ้มกอเลยอะพี่ คล้ายมีเม็ดแร่นะ เม็ดแร่มะขาม เม็ดแร่อะไรพวกนี้มีเต็มองค์เลยอะ หนูใส่พระไม่ทราบที่แล้วกันนะคะพี่นะ ถ้าพี่บอกหนูก็พระไม่ทราบที่ ที่ลักษณะคล้ายนางพญานะคะ รายการนี้ไม่มีห่วงนะ กลับบ้านนะคะ สงกรานต์นะ แต่ก็ส่งไม่ทันอยู่ดีนะ ชี้แจงนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะ พระส่งได้วันพฤหัสที่สิบเจ็ดนะคะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ปิดนะคะพี่นะ อันนี้เนื้อหน้ากากเงินนะคะ เนื้อเงินลงยาหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ โอ้โห เหรียญนี้สวยนะพี่นะ บอกก่อนนะ เลี่ยมทองคำแท้แล้วเป็นเนื้อเงินด้วยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะคะ แล้วแถมมีลงยาด้วยนะ โอ้โห สวยงาม นี่ พิมพ์ลึกๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ หนูบอกเลยว่าพระเลี่ยมทองนะ อี พี นี้รอบนี้นะ มาเยอะมากนะ ไม่ผิดหวัง หนูว่าต้องถูกโดนใจใครบ้างแหละ นี่หลวงพ่อดิ่งนะคะ วัดบางวัวนะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ หน้าพระนะคะ เหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะ เนื้อกระไหลทอง สวยนะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะ ก็เหมือนทองนะ มีรอยจาน ยันอักขระนะคะ ชัดเจนนะคะ นี่แปดหนึ่งนะคะ สองสี่แปดหนึ่งนะพี่ โอ้โห เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อแดง พระครูวิราชแดงนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เนื้อเงินนะคะ หน้ากาก อ่า อ่า เขาเรียกอะไร หน้าพระนะคะ เนื้อเงินนะ ลงยานะคะ เหรียญผ่าปากหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่ วันนี้มีแต่หน้าพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ รายการพระเลี่ยมทองคำนะคะ นี่ ด้านหลังก็ชัดเจนนะ โห เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ นี่ โอ้โห บอกเลยว่า อี พี นี้ไม่ธรรมดานะ ได้พระเลี่ยมทองมาแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เหรียญนะคะ หลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ เนื้อเป็นเงินนะคะ ลงยานะคะ นี่ หน้าพระนะคะ ตัวพระเป็นเงิน แล้วก็ลงยาอย่างที่น้องบอกนะคะ ยกซุ้มนะ เนื้อเงินนะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีรอยจานนะคะ เราจะเห็นรอยจานนะคะ ชัดเจนมากนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะหลวงพ่อขาววัดหลักสี่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เนื้อกระไหลทองนะ นี่ สองสี่หกเก้านะคะ เนื้อกระไหลทอง รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะ พี่นะหลวงพ่อทองสุขนะโห ดูดีลงยาได้สวยมากนะคะ บอกก่อนนะ ด้านหลังนะ หนูพยายามพลิกไวนี่ไม่ใช่อะไร หนูกำลังจะดูว่าใช่เนื้อเงินหรือเปล่านะคะ ไม่น่าใช่นะคะ ไม่น่าใช่นะ นี่ โอ้โห คล้ายๆเงินนะคะพี่นะ หรือเนื้ออัลปาก้าหนูไม่แน่ใจ แต่ลงยานะคะ แน่นอนคือลงยา ก็เอาเป็นว่าสอบถามราคาเข้ามานะ ถ้าสนใจนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม นี่นี่รายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ ไม่มีลงยานะ เมื่อสักครู่นี้มีเนื้อเงินลงยา อันนี้เนื้อเงินหมดเลยนะคะ ไม่ลงยานะคะ ราคาเบาๆนะ รายการนี้มีห่วงด้วยนะจ๊ะพี่ มีห่วงนะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อกันนะคะ หลวงพ่อกันนะ มีห่วงนะคะ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ นี่หน้ากากพระเป็นเนื้อเงินนะคะ พี่นะ แล้วก็ตัวองค์พระเนี่ยลงยานะคะ ด้านหน้าลงยานะ นี่มีห่วงให้ด้วยนะคะ รายการนี้ เนื้อเงินนะจ๊ะ เนื้อเงินนะคะ พิมพ์ขอเบ็ดนะคะ ตัวหนังสือนะ สวยงามชัดเจนนะคะ ชัดเจน นี่ เอาจริงๆพี่นี่แขวนนะ หนูให้ชมด้านหน้า โอ้โห สวยเด่นมากนะ เด่นต่างงานเลยนะ สมบารมีคนแขวนนะคะ พี่นะ ต้องแจ้งตรงนี้เลย นี่รายการนี้พระไม่ทราบที่นะคะ หนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะ นี่ ไม่มีห่วงนะ อยากได้ห่วงซื้อได้นะคะ พี่นะ ใครอยากได้ห่วงนะ มีห่วงขายนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะ เนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินลงยานะคะ หน้ากาก มีตรงจีวรนะคะ เป็น สีทองนะคะ สีทองนะ นี่ เงินแท้นะคะ พี่นะ เงินแท้แล้วก็ลงยาด้วยนะคะ <coughs> ปกติหน้าพระเนื้อ พระเนื้อทองแดงนะราคาก็ระดับหนึ่งนะเราก็ต้องแจ้งราคาคร่าวๆนะพี่นะ สี่ห้าพันคงไม่ใช่นะคะหนูแจ้งราคาก่อนนะหกพันเจ็ดพันก็ไม่น่านะคะเพราะว่าเป็นเหรียญเงินนะพี่นะเงินลงยาแล้วเลี่ยมกรอบทองด้วยนะคะเราต้องแจ้งตรงนี้นะ เดี๋ยวจะโทรมาแล้วผิดหวังนะไม่อยากได้สี่พันอะไรเงี้ยซื้อมายังไม่ได้เลยนะคะต้องแจ้งตรงนี้นะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงนะคะปู่โต๊ะนะคะรายการนี้เป็นเนื้อเงินลงยาเช่นเดียวกันนะคะเหรียญพัดยศนะคะเดี๋ยวหนูดูก่อนด้านหลังอ่าไม่ใช่นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะยันแปดนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่นี่พระสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้านะคะนี่เอาเราให้ชมด้านข้างกันก่อนนะ ด้านหน้านะคะก็ลงยาด้วยนะคะเป็นเนื้อเงินลงยานะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะเสมาข้างนะคะ รายการถัดมาเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะถ้าเวลาลูกค้าถามพระเนี่ยหนูขออนุญาตนะสักครู่เพราะว่าหนูต้องเข้าไปดูราคาพระนะหนูจำราคาพระไม่ได้ทั้งหมดนะคะก็อาจจะช้านิดนึงนะต้องขอประทานอภัยนะคะเราก็ต้องเปิดดูราคาทุนนะพูดตรงๆนี่เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ใครสนใจนะคะพี่นะรายการนี้เหรียญคมสวยชัดลึกมากนะคะพระผ่านการใช้งานมานะคะเล็กน้อยนะคะพี่นะนี่ดูแต่ตัวหนังสือ ลวดลายนะคะยังชัดเจนอยู่เลยนะคะสวยงามมากนะคะสำหรับรายการนี้นะรายการถัดมานะจ๊ะเป็นพระนะคะหลวงปู่โต๊ะเช่นเดียวกันนะคะหลวงปู่โต๊ะนะ หน้ากากลงยานะคะ เนื้อเงินลงยานะคะรายการนี้มีห่วงนะคะรายการนี้มีห่วง นี่วัดประดู่ชิมพี่นะคะ ฉลองอายุครบแปดสิบปีนะคะปีหนึ่งศูนย์นะคะพี่นะปีหนึ่งศูนย์โอ้โห ฉลองอายุครบหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการนี้น่าสนใจนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะเบตงนะคะนี่เนื้อนวะนะคะพี่นะอันนี้นวะวิงวิงสวยๆเลยนะต้องบอกก่อนนะว่าเนื้อนวะแท้ๆเลยนะรายการนี้นะคะ ไม่ได้ทำให้เหมือนนะคะนี่เป็นเนื้อนวะเลยนะคะบอกก่อนนี่ ผิวองค์ตัวจริงท่านสวยมากนะคะคือ ความวาวความวิ้งนะคะพี่นะต้องใช้คำว่าวาววิ้งนะ สวยนะหนูบอกก่อนเลยนะผิวสวยจริงๆนะคะสำหรับรายการนี้พี่เช่าไปนะแล้วพี่ไปซื้อห่วงนะหรือไม่ก็ซื้อห่วงจากหนูนะนี่บอกเลยว่าสวย พระองค์นี้เนื้อสวยงามมากนะคะพิมพ์ก็ชัดนะคะพิมพ์ชัดลึกนะคะ นี่ลวดลายจีวรสังกตินะคะสวยงามนะบอกก่อนนี่โหด้านล่างนี่ โห หลวงปู่ทวดองค์นี้สวยนะคะ เดี๋ยวหนูกลับบ้านนี่หนูต้องเขียนนิดนึงนะเนี่ยลูกเจอลูกสาวนะพรุ่งนี้จะเจอลูกสาวทั้งสองคนนะ มีตอนนั้นพี่อ้อยนะคะท่านก็ บูชามาแล้วตัดสินใจให้หลานนะ หลวงปู่ทวดเหมือนหนูหาไม่เจอนะตัดสินใจให้หลาน นี่หลวงพ่อไปนะคะเหรียญหลวงพ่อไปนะ นี่ รายการนี้พระน่าจะเป็นทองคำด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวหนูต้องดูราคาทุนนะคะต้องดูราคาทุนนะ เอาเป็นว่าเหรียญหลวงพ่อไปนะคะเนื้อทองเราใช้คำว่าเนื้อทองไปก่อนนะซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นทองคำแท้หรือเปียกทองนะคะพี่นะ หนูยังไม่กล้าฟันธงนะต้องไปดูตรงราคาทุนนะคะเหรียญหลวงพ่อไป มีมีดงาสวยๆนะเดี๋ยวหนูจะลงคลิปหน้าช่องให้พี่ๆ เอฟ ซี ช่องหนูชมนะมีดงาหลวงพ่อเดิมนะพี่นะโอ้โห ใบมีดนะเป็นทองพี่ฝักก็เป็นทองโอ้โห ซื้อขายราคากันหลักแสนนะบอกก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวหนูเอามาลงนะเผื่อมีพี่ท่านไหนสนใจนะคะทักมาขอดูรูปก่อนก็ได้นะคะพี่นะแต่แจ้งราคาไว้ละคร่าวๆนะ หลักสองแสนนะคะสองแสนกว่านะคะ นี่ อือหือ เม็ดแร่นะสวยงามนะคะรายการนี้นะ หนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะด้านล่างเป็นฐานบัวนะด้านล่างเป็นฐานบัว โอ้อาการน้องยุ้ยแย่จริงๆนะวันนี้ปวดท้องมากเลยนะตอนนี้นะคะต้องขอประทานอภัยที่แจ้งนะคะนี่ พระกิ่งนะคะพระกิ่งนะไม่มีห่วงนะคะพี่ เราชมด้านข้างกันก่อนนะใช้เวลาไวนิดนึงนะคะไวนิดนึงนะพระกิ่งนะคะ นี่เนื้อสวยงามนะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้แล้วนะคะพระพุทธชินราชนะจ๊ะพระพุทธชินราช นี่เลี่ยมกรอบทองคำแท้นะคะ โอ้โห ซอกองค์พระนะคะพักสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ โอ้โหไม่ธรรมดานะรายการสุดท้ายสวยมากนะท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศพิจิตรจัดให้บายยุ้ยศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะวันนี้นะหนูเดินทางด้วยนะคะเรื่องรูปนะไม่ต้องขอเลยนะพี่นะต้องแจ้งตรงนี้นะแล้วหนูก็ไม่แน่ใจด้วยนะคะว่าเดี๋ยวหนูไลฟ์เสร็จเนี่ยหนูจะเอาพระไปด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะเดี๋ยวดูคุณเพชรเอาพระไปหรือเปล่านะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะที่สำคัญทักเข้ามาพูดคุยสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามราคากันได้นะจ๊ะพี่ๆค่ะสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้า